Hi, welcome to SaNook Speaking English พูดภาษาอังกฤษสนุกกับครูนุกค่ะ วันนี้นะคะครูจะมาแนะนำเว็บไซต์นะคะ ที่นักเรียนสามารถไปฝึกภาษาอังกฤษได้ด้วยตนเองค่ะ Today, I would like to introduce you to one website that you can learn and improve your English by yourself. เว็บไซต์นั่นก็คือเว็บไซต์ข่าวค่ะ จะเป็นการเสพข่าวอย่างไรให้ได้ความรู้ค่ะ เว็บไซต์ที่ครูนำมาวันนี้นะคะ มีชื่อว่า Bangkok Post Learning. Here we are. ในโฮมเพจเนี่ยก็จะมีข่าวที่เป็นปัจจุบัน pop up ขึ้นมา ถ้าเราจะย้อนไปดูข่าวเก่าๆนะคะ ก็สามารถไปคลิกได้ที่ Learnings from News ซึ่งเขาก็จะแบ่ง categories เป็น Advanced News, Easy News แล้วก็ Really Easy News หมายความว่าเป็นข่าวที่อยู่ในระดับ Advanced ยากนะคะ Easy ง่าย แล้วก็ really easy คือง่ายมากนะคะ หรือถ้าจะเป็นข่าวปัจจุบัน ก็ที่หน้าโฮมเพจนี้แหละค่ะ แล้วก็ scroll down ลงมานะคะ ก็จะเป็นข่าว ซึ่งก็แบ่ง category เหมือนกันนะคะ เขาก็จะมีป้ายนะคะ เป็นเหมือนแบบ pin ไว้นะคะ ก็จะมีเป็น easy, intermediate แล้วก็เป็น advanced จะสังเกตว่ามีรูปหูฟังอยู่ รูปหูฟังนี้นะคะ จะหมายถึงว่าข่าวนี้มี audio ให้ฟังด้วยสามารถดาวน์โหลดได้ ก็จะเป็นการเรียนทั้งแบบ listening แล้วก็ reading at the same times นะคะ ก็พอเราคลิกเลือกข่าวแล้วนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ มีรูปแล้วก็มีข่าวต่างๆนะคะ ในเนื้อหาข่าวนะคะ ก็จะเป็นตัวอักษรที่เป็นทั้งตัวสีธรรมดากับที่เป็นลักษณะของตัวหนา เราสามารถเอาเมาส์นะคะ ไปชี้ที่เป็นตัวหนาๆได้เลยนะคะ มันก็จะมี pop up เด้งขึ้นมา pop up ตัวนี้นะคะจะเป็นบอกความหมายค่ะ บอก part of speech นะคะ ว่าเป็นคำนาม เป็นคำ adjectives หรือว่าเป็น verb ของประโยคนี้ แล้วก็มี meanings ความหมาย แล้วก็มี Thai translations ความหมายในภาษาไทยแปลให้แล้ว ต่อมานะคะ เมื่อเราลงมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะพบนี่ค่ะที่เราพูดถึงการ learnings from listening ก็คลิกดาวน์โหลด เขาก็จะเหมือนอ่านข่าวให้เราฟังนะคะ ค่ะต่อจาก learning from listening แล้วนะคะ ก็จะเป็น part สุดท้ายของอันนี้แหละเป็น vocabulary คำศัพท์ รวมคำศัพท์ที่ควรรู้ ที่เป็นประโยชน์สำหรับเราอยู่ด้านล่างนี้เลย ก็ไล่เป็นตามอักษรมาให้เรียบร้อยแล้ว มีทั้งคำแปลที่เป็นภาษาอังกฤษและภาษาไทยค่ะ That's it for today. สำหรับวันนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ที่ครูจะแนะนำหวังว่าก็จะเจอสิ่งที่เป็นประโยชน์สำหรับเรานะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ Bye, see you next time.